สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับนี่จะพามาชมปืนยิงปลาทรงยกยิงนะครับ ตัวนี้ราคา 1,690 บาทนะครับ 1,690 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับรางเป็นราง K1 นะครับที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับปีกค้างคาวที่ให้ไปก็เป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกข้างหลังตรงนี้นะครับ เวลาในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกมันสั้น เราจับเงี่ยงมันไม่ค่อยถนัดแล้วก็ผลักเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับ มันก็จะล็อกง่ายนะครับ แล้วก็มี safe นกนะครับ safe มีระบบสปริงภายในควบคุมนะครับ ป้องกัน safe ตกเวลาปืนกระแทกนะครับ หรือว่าเราตั้งปืนขึ้น มันจะไม่ตกนะครับ แต่ว่ามันจะปิดเปิดง่ายมากๆนะครับ เนี่ยครับ safe ปิดง่ายเปิดง่ายมากนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหน สามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ในกรณีที่ไกมีปัญหานะครับ รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับนี่ครับ เป็นงานยกยิงนะครับ นี่ครับ กำถนัดมือพอดีนะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ รางนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่127 เซนนะครับ หรือว่าเมตร27นะครับ เฉพาะรางนะครับก็จะเป็นความยาวเมตร20นะครับ จากท้ายถึงปลายนะครับเมตร20นะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้อีก7เซนนะครับ ก็จะเป็นเมตร27นะครับ รางก็เท่ากับรางทั่วไปเลยนะครับ เท่ากับราง ปืนตัวกำคอตัวมือสอดทั่วไปเลยนะครับ ยาวเมตร20นะครับราง K1 มีขนาดเดียวนะครับ มีขนาดเมตร20ขนาดเดียวนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับ ที่ใช้กันอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงานยกยิงนะครับ สวยๆนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ ไปให้นะครับ แล้วก็ ยาง1ชุด ลูกดอก1ลูกนะครับ ตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ ในราคา 1,690 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ เป็นงานเคลือบ นะครับ งานเคลือบเงานะครับ ให้ดูงานเคลือบเงานะครับ งานเคลือบงานขัดเนียนนะครับ ไม่มีการสากมือแน่นอนนะครับ จะไม่เห็นรอยเจียรอยขัดนะครับ ดูดีๆนะครับ จะเห็นเฉพาะเนื้อไม้นะครับ แล้วก็สีเคลือบที่เงานะครับ นี่ครับ จะไม่มีรอยเจียรอยขัดเลยนะครับ จะไม่มีรอยสากนะครับ มันจะเรียบไปหมดนะครับ เนียบนะครับ งานรับประกันให้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางติดต่อนี้นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ 2 ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ส่งฟรีปลายทาง 1,690 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบงานยกยิงนะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ เป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบ safe สปริงภายในนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับ สาย PE นะครับ จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ นี่ครับ 1,690 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ เป้าที่จะทดสอบนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับป๋องโค้กนะครับ ระยะประมาณ19นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ประมาณ19นะครับนี่ครับ มาดูกันครับ มาดูเป้าครับ ไปไกลมากเลยนะครับ เนี่ยครับผมเอาดินใส่ในนี่ไว้นะครับในกระป๋องไว้นะครับ คมมากนะครับ กระป๋องไม่ล้มเลยนะครับ เข้ากลางเป๊ะๆเลยนะครับทะลุกลางนะครับเนี่ยครับ เข้าตรงนี้ทะลุตรงนี้นะครับ มีความแม่นยำมากนะครับราง K1 นะครับ เนี่ยครับ เป็นงานยกยิงนะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ ก็จะเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ แล้วก็ราง K1 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ สาย PE เข้าไปอยู่ในรูนี้ครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันคลายตัวไปข้างหน้า มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ